ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เถียงกันทั้งโลก จังหวะปัญหาตอร์เรสฉวยโอกาสน็อกบาเอซศึกมวยโลก ขี้โกงหรือจังหวะเกมกลายเป็นประเด็นในวงการกำปั้นโลกทันทีสำหรับคู่มวยระหว่างรูเบน ตอร์เรสกำปั้นชาวสหรัฐกับคริสเตียน บาเอซนักชกชาวเวเนซุเอลาในการชกแบบ 10 ยกที่สังเวียนโอเมก้า โปรดักส์ อินเตอร์แคลิฟอร์เนียเมื่อวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยจังหวะปัญหาเกิดขึ้นในช่วงยกที่ 7 เมื่อมีการเบรกหยุดเกม ก่อนที่นักมวยทั้งคู่จะแตะนวมกันเพื่อเป็นการเริ่มใหม่ อย่างไรก็ตามรูเบน ตอร์เรสกลับฉวยโอกาสแตะนวมพร้อมทั้งปล่อยหมัดฮุกซ้ายเข้าปลายคาง ส่งคริสเตียน บาเอสหงายท้องลงไปนอนนับ 10 ก็ไม่ลุกก่อนแพ้น็อกไป ซึ่งหลังจบเกมกำปั้นวัย 24 ปีที่คว้าชัยในไฟต์นี้ พร้อมสร้างสถิติคว้าชัยรวด 19 ไฟต์เปิดใจว่ากฎข้อแรกของการชกมวยคือคุณต้องพร้อม ป้องกันตัวตลอดเวลาหากอยู่บนสังเวียน ซึ่งไฟต์นี้เราทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม งานนี้ทำให้แฟนกำปั้นเสียงแตกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายว่าจังหวะดังกล่าวเหมาะสมหรือไม่ นักมวยที่ขี้โกงในวงการกำปั้น ขณะที่บางรายก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการต่อสู้ มันไม่ใช่การโกง คุณกำลังอยู่ในการต่อสู้ และสัมผัสนวมกันแล้ว มีความคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ